มันบวกเพิ่ม สิบสอง ดังนั้นถ้าเราหาคำตอบที่หนึ่ง คำตอบที่สองได้แล้ว เราก็หาระยะห่างเลยว่ามันเพิ่มเท่าไหร่ มุมเพิ่มเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เป็นมุมเนาะ มุม ว่ามันเพิ่ม สิบสอง เราก็จาก สิบเก้า เนี่ย เราจะมาสู่คำตอบที่สาม ใช่ไหมคะ เราก็บวกเพิ่มกับ สิบสอง ไป มันก็จะได้ สามสิบเอ็ด แล้วเราก็เอามาเข้าตามรูปแบบของคำตอบของเรา ก็คือมุมมันก็จะเป็น สามสิบเอ็ด พายส่วน ยี่สิบสี่ ทุกอย่างก็จะ เป็นรูปแบบเดิมนะคะ แต่มุมเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลง โดยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะบวกเพิ่มไป สิบสอง พายส่วน ยี่สิบสี่ นะคะ เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนาะ และการเพิ่มขึ้นของมุมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าๆกัน เนาะ จากอ่าเราได้คำตอบที่สามมา มาสู่คำตอบที่สี่ เราก็อ่าบวกเพิ่มไปอีก สิบสอง จากนี้ก็จะได้ สี่สิบสาม เราก็เอาไปเขียนมุมใน อ่า รูปแบบคำตอบของรูปแบบที่สี่ แบบนี้ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะคะ จะได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ย่นเวลาลงในการทำในการทำข้อสอบในการคิดเนาะ เมื่อเรา หาตามขั้นตอนนี้เรียบร้อยแล้ว หาให้อยู่ในรูปของเชิงขั้ว อันนี้เขาให้เชิงขั้วมา ถ้าไม่ได้ให้มาเราก็ต้องหา R หามุมให้ได้ก่อน รู้ R รู้ N รู้ เซตา ก็เข้าตามสูตรนี้ได้เลย ตามสูตรหารากที่ n จากนั้นหาได้สองคำตอบ ถ้าเป็นรากที่สี่รากที่ห้าเนาะ เราก็ต้องแทนค่าไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แทนค่าด้วย เค ศูนย์ เค หนึ่ง เค สอง เค สาม แล้วถ้ามันมีรากที่สี่รากที่ห้าก็แทนไปเรื่อยๆ แทนที่เราจะทำแบบเต็มเนาะ เมื่อเรารู้ทางลัดและเราก็ดูว่าจากเจ็ดพายส่วนยี่สิบสี่ไปสิบเก้าพายส่วนยี่สิบสี่เนี่ยมันห่างกันอยู่เท่าไหร่ เราก็เอามาบวกทำเป็นแผนภาพแบบนี้ก็ได้ แล้วก็บวกเพิ่มตรงนี้ก็เป็น แซด หนึ่ง ที่เราหา แซด สอง ตรงนี้ แซด สาม แซด สี่ แบบนี้ เราลองดูโจทย์ตัวอย่างอื่นๆ ในข้อนี้ที่มันต้องค้างไว้แบบนี้เนาะ เพราะว่ามันไม่สามารถหาค่าในวงกลมหนึ่งหน่วยได้เนาะ ก็เลยต้องติดไว้แบบนี้ แต่ถ้าเมื่อไรที่ มุม เป็น อยู่ใน เขาเรียกวงกลมหนึ่งหน่วยพอดีเนาะ เราก็สามารถแทนค่าได้ เราก็แทนค่าได้เลย แต่ตรงนี้จากพายส่วนสาม มาพายมาห้าพายส่วนสามเราก็ดู ว่า ระยะห่างเนี่ย ตรงนี้มันเป็นมุมกี่องศา ถ้าเรามองอ่ะในมุมของเรเดียนไม่ออก อันนี้เป็นเรเดียนเนาะ ถ้าติดค่าพายเรียกเรเดียน เราก็แปลงให้มันเป็นองศาเนาะ ตรงนี้พายส่วนสามมันคือหกสิบองศา ส่วนค่าพายอย่างเดียวมันคือหนึ่งร้อยแปดสิบองศา จากนั้นเราก็ดูว่า แซด หนึ่งกับ แซด สอง เนี่ย จากหกสิบไปหนึ่งร้อยแปดสิบมันเพิ่มอีกกี่องศา ก็เพิ่มอีกหนึ่งร้อยยี่สิบองศา จากนั้นเราจะหา แซด สาม แซด สาม ก็คือจากหนึ่งร้อยแปดสิบ บวกไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบองศา แบบนี้มันก็จะได้เท่ากับสามร้อยองศา เราก็ดูในวงกลมหนึ่งหน่วยนะคะ ถ้าสามร้อย อ่า สามร้อยองศามันแทนด้วยอะไร เราก็ดูเป็น อ่า มุมเรเดียนก็คือห้าพายส่วนด้วยสามแบบนี้ เราก็ อ่า นำมาหาคำตอบ เนาะ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะคะ อาจจะมีสี่คำตอบห้าคำตอบก็ขึ้นอยู่กับรากเนาะ เราต้องหาให้ได้นะ อย่างเช่น ตัวอย่างที่สามหน้าที่สามสิบเก้า อ่า เราได้ เราหามาแล้วเนาะ ก็คือ อ่า เป็นจำนวนเชิงซ้อน อ่า ให้ได้เป็นจำนวนเชิงซ้อน จากนั้น อ่า มุมแรกของเราคือห้าพายส่วนเก้า มุม อ่า คำตอบที่สอง มุมที่สองของเราเป็นสิบเอ็ดพายส่วนเก้า ครูก็เอาห้าเนี่ย เลขห้าตรงห้าพายเนี่ย มาเทียบกับสิบเอ็ด ว่ามันเพิ่มเท่าไหร่ อ่ะ ก็คือห้าไปสิบเอ็ด มันบวกเพิ่มอีกหก ดังนั้นในคำตอบที่สาม ครูก็เอาสิบเอ็ดเนี่ยบวกเพิ่มอีกหก ก็จะได้เป็นสิบเจ็ด แล้วก็เอามาเขียน อ่ะ ให้อยู่ในรูปแบบของคำตอบที่ได้มาเนาะ ก็คือสิบเจ็ด พายส่วนด้วยเก้า แบบนี้ อ่ะ ถ้า อ่า รู้จักสังเกตเนาะ ในการหาคำตอบก็จะง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ อ่า ฝากไว้แค่นี้เนาะ แล้วก็มาดูที่ ตรงนี้ แบบฝึกที่ หนึ่งจุดเจ็ด อ่า อันนี้ก็ให้นักเรียน ลงทำลงใน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันหมดเวลากี่โมงนะ สิบเอ็ดโมงห้า อ่า เดี๋ยวนะ สิบโมงห้านาที โอ้ ไม่ทันแล้ว เออ ครู งั้น ครูพูดคร่าวๆแล้วกัน ข้อแรก ข้อแรกเขาทำให้ดูแล้วเนาะ งั้นเอาเป็นข้อที่มีดีกรีสูงๆแล้วกัน อย่าง อ่ะ ข้อนี้แล้วกัน อ่ะ ข้อห้า ข้อห้า บอกว่า x กำลังสี่ลบหก x กำลังสามบวกสิบห้า x กำลังสองลบยี่สิบสอง x บวกสิบสอง ข้อนี้ถ้าเราจะทำเนี่ย เราสามารถแยกเป็นวงเล็บได้ไหม เราหาได้ไหมคะ แล้วเราจะทำวิธีไหนดี เรารู้จักวิธีการหารสังเคราะห์ไหม เคยได้ยินมาบ้างไหม ผ่านหูมาบ้างไหมคะ วิธีการหารสังเคราะห์ ก็คือ ถ้าเราจะหารสังเคราะห์เนาะเราก็ต้องสุ่มใช่ไหมคะสุ่มหาตัวเลขที่หารกัน อ่าที่เอามาหารจากไหนจากตัวสุดท้ายคือตัวประกอบของ C เนาะก็คือมีอะไรบ้างที่หารสิบสองลงตัวก็มีบวกลบหนึ่งบวกลบสองอ่าบวกลบ บวกลบอะไรอีกสามก็ไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าการสุ่มตัวเลขก็จะไม่เกินอ่าลบหนึ่งลบสองลบสามประมาณนี้นะคะไม่เกินนี้ เราก็ดูว่าถ้าเราแทน p px เนี่ยเท่ากับ x สี่ ลบหก x กำลังสามบวกสิบห้า x กำลังสองลบยี่สิบสอง x บวกสิบสอง แต่แล้วโจทย์เขาอ่าที่ในทฤษฎีเนาะเขาบอกว่าถ้าอ่า px เนี่ย px เนี่ยเท่ากับศูนย์ดังนั้นเราจะสุ่มหาว่าอ่าเลขหนึ่งเนี่ยเมื่อมาแทนในเนี้ยแล้วมันเท่ากับศูนย์ไหมถ้าเท่ากับศูนย์เราอ่าก็จะใช้ตัวเลขนั้นเนาะเราก็สุ่มสุ่มจากตัวเลขที่เป็นตัวประกอบของสิบสองอ่าเราก็ลองสุ่มมาใช้ p อะไรดี คิดว่าเป็น p อะไรถึงจะได้อ่าลอง p หนึ่งก่อนก็ได้อ่า p หนึ่งเราก็แทนเลยค่ะหนึ่งกำลังสี่ลบหก คูณหนึ่งกำลังสามบวกสิบห้า คูณหนึ่งกำลังสองลบยี่สิบสองคูณหนึ่งบวกสิบสอง ได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่าช่วยครูคิดหน่อยเร็ว อ่า ปิยวันอยู่หรือเปล่า
อยู่ค่ะ
คิดหน่อยเร็ว หนึ่งลบ
หนึ่งลบหกบวกสิบห้าลบยี่สิบสองบวกสิบสองค่ะ
ลบยี่สิบสองบวกสิบสองได้เท่ากับ
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์นั่นหมายความว่าอะไรนั่นแสดงว่า หนึ่งเนี่ยเป็นคำตอบของสมการและได้แล้วตัวแรก แสดงว่า แต่ว่าเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของพหุนามเนี่ย อ่ะเราได้หนึ่งเป็นคำตอบของอ่ะสมการแต่เราจะเขียนเลขหนึ่งให้อยู่ในรูปของพหุนามเราจะเขียนได้เป็น x บวกหรือลบนะต้องต้องเป็นเครื่องหมายตรงข้ามเนาะก็คือ x ลบหนึ่งพอแก้สมการออกมาเนาะมันก็จะได้เท่ากับ x เท่ากับหนึ่งแบบนี้ x เป็นคำตอบอ่ะ x เท่ากับหนึ่งเป็นคำคำตอบของสมการก็จะได้ว่า x ลบหนึ่ง เป็น คำตอบ ของ จากนั้นเราก็ทำการหารสังเคราะห์ หารสังเคราะห์ลืมไปหรือยัง เราก็เอาคำตอบเนี่ยที่หนึ่งมาตั้ง แล้วก็ใช้เป็นอะไรตัวเลขตรงนี้ ใช้เป็นดีกรี ดีกรีหรือสัมประสิทธิ์ อ่ะเขาเรียกสัมประสิทธิ์เนาะ สัมประสิทธิ์ข้างหน้า ดีกรีทั้งหมดเนี่ย ก็จะได้เป็นหนึ่ง ลบหก สิบห้า แล้วก็ลบยี่สิบสอง แล้วก็สิบสอง ตรงนี้มาถึงตรงนี้มีใครงงบ้างเนี่ย อ่ะเดี๋ยวครูจะให้ไปทำต่อเนาะ จากนั้น อ่ะ ชักหนึ่งลงมา ดึงหนึ่งลงมา หนึ่ง คูณหนึ่งได้เท่ากับหนึ่ง นะคะ อ่ะบวกกัน ลบหกบวกหนึ่งได้ลบห้า หนึ่งคูณลบห้าได้เท่ากับลบห้า บวกกันได้เท่ากับสิบ หนึ่งคูณสิบได้สิบ ลบ อ่ะบวกกันได้ลบสิบสอง หนึ่งคูณลบสิบสอง ได้ลบสิบสอง บวกกันได้ศูนย์นี่นะคะ ผลลัพธ์ ผลลัพธ์รอบแรกยังไม่เสร็จนะคะ ผลลัพธ์เท่ากับจากดีกรีที่เป็นกำลังสี่เราก็หารไปแล้วหนึ่งรอบ มันก็จะเหลือดีกรีเท่าไหร่ ดีกรีสามเนาะ ก็เป็น อันนี้ก็เป็น x กำลังสามลบห้า x กำลังสองบวกสิบ x แล้วก็ลบสิบสอง แบบนี้ ผลลัพธ์เราก็คือ x กำลังสามลบห้า x บวกสิบ x ลบสิบสอง จากนั้นเราก็หาต่อ หาว่าตัวประกอบของสิบสองเนี่ยมีอะไรบ้าง เราก็หารไปเรื่อยๆเนาะ ลองอ่ะครูฝากนะคะ แบบฝึกที่ หนึ่งจุดเจ็ด เนาะ ข้อที่หนึ่งใหญ่ ตรงนี้ เหมือนครูผานิชเขาจะทำข้อนี้ให้แล้วเนาะ ข้อที่เหลือเนี่ย เราก็ใช้การหาร อ่า หารสังเคราะห์ หารสังเคราะห์ อ่ะ วันนี้ก็ อ่า วันนี้ก็หมดเวลาพอดีเนาะ ก็ อ่า ฝากข้อหนึ่งเนาะ อันนี้ถ้าใครสงสัยตรงไหนสามารถทักมาหาครูในแชทส่วนตัวได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครูคะ
คะ
แล้วอันนี้ต้องส่งไหมคะ
อันนี้ อันนี้